ดีค่ะ น้องปิ่น ปิ่นมณีนะครับ นางเอกสาวประจำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ มีเอฟซีอ้ายชายทั้ง USA พี่ไซมอนซื่อเพิ่น เพิ่นมอบรางวัลมาให้ 1,000 คะแนน วันเปิดฤดูกาลเพิ่นผูกแขนนะ 1,000 คะแนนจากพี่ไซมอนนะครับ ขอบคุณพี่ไซมอนหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฮักและเอ็นดูอีหล่าด้วยค่ะ แล้วก็ จ้า ขอบคุณ
พี่ไซมอน
ออนไลน์นะคะ พี่
ไซมอน
พี่ไซมอน
USA
USA
ค่ะ 1,000 คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หลอยสี่มาแล้วค่ะ
สูงสี่มาแล้วค่ะ
มื้อนี้สิมาขอบคุณอ้ายชายทาง USA
USA
พี่ไซมอน
พี่ไซมอน
เพิ่นให้รางวัลมาคนละ 500 คะแนน เนี่ย สองคนเฮาเนี่ยคนละ 500 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ เอาถือไว้เจ้า ตราสุภัตรา พี่ไซมอน พี่ไซมอนจาก USA เพิ่นมอบรางวัลมาให้ มื้ออื่นเปิดวงเพิ่นก็เลยว่า เอาเป็นขวัญถุง 300 คะแนน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ไซมอนจาก
โอเค
USA นะคะ
พี่ไซมอนจาก USA ค่ะ น้องเก๋สุภัตรา
ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ไงน้องนุ่มนิ่มเจอแล้ว นางเอกนุ่มนิ่มกับแม่บัวคำ สวัสดีครับ สวัสดีแม่บัวคำด้วย สวัสดีนางเอกนุ่มนิ่ม พอดีมีพี่ชายจาก USA เพิ่นฝากรางวัลมาให้มื้อเปิดวงผูกแขน
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
300 คะแนน พี่ไซมอนซื้อแล้ว
ขอบคุณพี่ไซมอน USA ด้วยนะคะที่เป็นเงินขวัญถุงให้น้องนะคะ
จ้า จ้า
มื้อเปิดวง ขอบคุณมากๆ นะคะ
จ้า
ขอให้พี่ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ
ครับผม น้องนุ่มนิ่มครับ อีหยังก็ยาย
บ่ให้ผู้เฒ่านำเบิดจ้า
<laughs> พี่ไซมอนเอ้ย ก็เห็นคลิปนี่เด้อ แม่บัวคำว่าบ่ให้ผู้เฒ่านำบ่คาหมากคาพลู <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นางเอกนุ่มนิ่มค่ะ ลูกสาวข่อยห้าสาว สวัสดีค่ะ ลูกสาวทั้งห้าสาวเลย วันนี้พ่อหลอยจะนำรางวัลผูกแขนในวันเปิดวง จากคุณพี่จาก USA พี่ไซมอน ซื่อเพิ่นเด้อ จื่อไว้เด้อ พี่ไซมอนเด้อ นะครับ น้องแอน น้องกระต่าย น้องน้ำ น้องน้ำอิง แล้วก็น้องแพนเค้ก 1,000 คะแนน แบ่งกันนะลูกนะ คนละ 200 อ่ะ แบ่งกันนะคะ คนละ 200 นะลูกนะ อ่ะ ขอบคุณคุณพี่ไซมอน คุณพี่ไซมอน
ขอบคุณพี่ไซมอนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคลูก ขอบคุณ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะ เอา ใครจะเป็นตัวแทนเป็นคนพูด เอาหนึ่งคน เอา ใครจะเป็นตัวแทน น้องกระต่ายมา
ขอบคุณพี่ไซมอนมากๆ ค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ขอบคุณกำลังน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากพี่ไซมอนด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณกำลังใจให้ลูกๆ นะคะ ทีมนางเอกน้อยหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ค่ะ ขอบคุณพี่ไซมอน USA โอเคครับ ไป ไปซ้อมกันต่อลูกเรา ทีมเวทีเครื่องเสียงเราพรุ่งนี้ ใช่ล่ะ พรุ่งนี้เด้อ จะซื้อซี้นมาให้เด้อ ซื้อซี้นมาจูกันจากพี่ชายพี่ไซมอนจาก USA เพิ่นให้ซี้นมา ทีมงานเวทีเครื่องเสียงเฮานำ ทีมจอทีมหยังพร้อมกันเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาให้ ไปหาทีมนักดนตรีก่อน นี่ทีมอาจารย์นักดนตรี มื้ออื่น เดี๋ยวสิมีซอยจุเด้อมื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวพ่อหลอยจะเอามาให้พี่ฮักพ่อหลอยอยู่ USA แกชื่อว่าพี่ไซมอน เดี๋ยวจะเอาซี้นมาให้จักโลเนาะ ทีมคอนวอยนำ ทีมเฮานำเนาะ อาจารย์นักดนตรีนะสุกคนนะมื้ออื่นเด้อ โอเค ขอบคุณพี่ไซมอน USA ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เนี่ย ทีมนักดนตรีนะครับ พรุ่งนี้จวดซอยจุเฮา อีกคนหนึ่ง โอ้ย นางเอกนี่คือบ่หมานคือหมู่เนาะ นางเอกข่อย ลูกสาวเอาบอกชื่อในลูกมา นางเอกประจำทีมงาน
โอเอ ขวัญฤทัย หนูพันธ์ วิเศษศิลป์ค่ะ
น้องโอเอนะครับ พี่ไซมอนเอ้ย น้องโอเอบ่ทันได้ขวัญถุงนำหมู่อยู่เด้นี่ <laughs> แซวแซวแซวอ้ายเรา เถื่อเราเบิ่งคลิปเราเห็น โอ้ย ลืมลืม เถื่อเราอ่อน อันค่าผูกแขนมาอีกเนาะ นะครับ อันนี้น้องโอเอนะครับ นางเอกประจำทีมงาน ปีนี้ก็ปีแรกเหมือนกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ นางเอกสาวข่อยบ่ทันมีมาลัยนำหมู่อยู่ เปิดวงบ่ทันได้มีแนวของคออยู่ โอ้ย แต่ลิตนสัตว์ลูกสาวข่อย เอ้า เบิ่งแยงเด้ออ้ายเด้อ พี่ไซมอน เบิ่งแยงเด้ออ้าย จวด หลังจากไปคุยกับอาจารย์นักดนตรี คุยกับทีมเวทีว่าหั่นนะครับ น้องๆ บอกเพิ่นแล้วนะครับ ว่ามื้ออื่นสิได้ซื้อซี้นมาให้จุกันนะครับ นี่มาทางพี้ก่อน บัดนี้มาเบิ่งเวทีก่อนนะครับ แล้วแล้วในรถลำโพงคันนี้มาถึงแล้ว เออ มื้ออื่นเด้อ มีซอยจุเด้อมื้ออื่น เดี๋ยวซื้อซอยจุมาปันกันครับผม อันอ้ายชายทาง USA เพิ่นว่าเอาซอยจุให้ทีมงานเวทีเครื่องเสียงเฮานำ มื้ออื่นเด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวซื้อมาให้มื้ออื่น ซอยจุ ซอยจุกันนะครับ ทีมมันเวทีเครื่องเสียง ทีมนักดนตรีนะครับ หมอร้องหมอลำนะครับ เพิ่นให้มาแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิซื้อมาให้ทีมงานเฮาจุนำกัน แต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งเวทีเครื่องเสียงก่อนพี่น้องนะครับ เวทีของเราก็ตั้งเสร็จตั้งแต่หลายวันแล้วแหละนะครับ เอาแต่ประดับประดาแล้วบัดนี้ เบิ่งเดินทางหน้านำนะครับพี่น้อง นี่บนเวทีนะครับ นี่อาจารย์นักดนตรีก็ใส่เต็นท์ไว้กันหมอกกันฝน แต่ว่าฝนคือสิบ่ตกแล้วล่ะ ฝนบัดนี่นะครับ คือสิบ่ตกแล้วล่ะฝนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ไซมอนหลายๆ นะครับเด้อนะครับ ที่มอบรางวัลน้ำใจขวัญถุงให้น้องๆ ลูกๆ ทีมงานหมอลำนะครับ หนูพันธุ์วิเศษศิลป์ปีนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ไซมอนจาก USA นะครับ ขอบคุณซี้นมาซอยจุนำ แล้วก็สิได้ปันกันทุกแผนกนั่นละอ้ายนะครับ คันได้เบิ่งคลิปกะขอบคุณหลายๆ เด้อพี่ไซมอนเด้อ ไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนบัดนี้ เบิ่งอยู่นี่มันจ่อโพด เดี๋ยวลงเบิ่งข้างล่างกระโดดขึ้นมาทางพุ้น อ้าว ลงมาทางล่างมาเห็นซุมนี่กินข้าวบัด <laughs> มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่น มื้ออื่นซอยจุ มื้ออื่น อันอ้ายทั้ง USA เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อซอยจุมาซอยกินนำกัน เดี๋ยวมื้ออื่นเอามาให้ทีมนักดนตรีเฮา ทีมคอนวอย
บ่พอกันกินมื้อคืน
แต่มื้อคืนบ่พอกันกินแล้วมันหน่อย เอามื้ออื่น มื้ออื่นแท้ เอาจักโมง เอาจักโมงมื้ออื่น ช่วงบ่าย
ครับ
เนาะ
ค่ำๆ ก็ได้
ช่วงบ่าย เพราะว่าคันค่ำมามันสิยาก มันสิชุลมุน เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เพิ่นอีกเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณพี่ไซมอนนะครับ พระเอกเฮาครับผม มานั่งเบิ่งผลงาน เอ้า ลูกชายติ สวัสดีครับ โบหลาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใหญ่ขึ้นมาเป็นหมอลำนี่ พระเอกเด้นี่ ใหญ่ขึ้นมานี่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งข้างล่าง บาดนี้เฮามาเบิ่งเวทีเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ฟังทางนี้ ตู้ลำโพงก็มาแล้ว เมื่อวานบ่ทันเอาลงมา เพราะว่าดินบ่ทันได้แห้ง บาดที่นี่ดินแห้งแล้วครับ เอาเลยเอาลงมาแล้วบาดนี้ ครบทีมแล้วบาดนี้นะครับ เต็มจอนะครับ ป้ายไฟบ่ทัน บ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ ป้ายไฟใส่ป้ายเก่าปีกายนี่ ป้ายปีนี้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าหังบ่ทัน น่าจะเป็นช่วงออกงานนี่ละนะครับ ก็เลยขออนุญาตใส่ป้ายเก่าซะก่อน แจ้งพี่น้องนำนะครับ หนูพานวิเศษศิลป์นะครับพี่น้อง มีเทิงรูปแบบมินิคอนเสิร์ตก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนอกสนใจแบบมินิคอนเสิร์ตก็มีนะครับ แบบว่านายเจ้าภาพที่มีทุนบ่หลายนะครับ อยากจะได้เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับ ในรูปแบบคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำนะครับ นะ ของหนูพานวิเศษศิลป์ก็สามารถทักมาหาอาจารย์หลอยโลดนะครับ ทักมาหาอาจารย์หลอยก็ได้นะครับ ง่ายๆ ดีนะครับ สำหรับผู้เพิ่นอยากได้แบบมินินะครับ หรือว่างานใหญ่นะครับ งานผ้าป่าสงกรานต์ปีใหม่นะครับ อยากได้เตรียมวง วงใหญ่จังซี่ก็สามารถทักมาทางเพจเพิ่นได้นะครับ เพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ หรือทักมาหาอาจารย์หลอยก็ได้คือกันนะครับ พี่น้องครับ เนาะ แต่ว่าอาจารย์หลอยสิรับแต่มินินะครับ แต่ว่าคันเป็นวงใหญ่ก็คือทักไปทางเพจเพิ่นนะครับ หรือว่าสิทักมาหาอาจารย์หลอยทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ รับได้ รับได้นะครับ ราคามินิก็ราคาเริ่มต้นที่ เอาแบบพี่น้องสบายกระเป๋าที่สุดนะครับ ราคามินิเริ่มต้นที่ 39,000 40,000 เอาบ่เกินนี้ละ ประมาณนี้ละนะครับ ในเขตขอนแก่น หรือว่าระยะทางไกลออกไปเฮาก็จังบวกเพิ่มเอาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ เนาะ แจ้งพี่แจ้งน้องนำพี่น้อง เทื่อเพิ่นอยากได้หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์เต็มวงนะครับ ราคา 200,000 กว่าๆนะครับ 200,000 นิดๆ เต็มวงใหญ่นะครับ หรือจะเป็นแบบมินิกระเป๋าพกพาสบายกระเป๋านะครับ 39,000 เริ่มต้นนะครับพี่น้องเนาะ แจ้งพี่น้องนำนะครับ เบิ่งสถานที่เฮาบัดนี้ นี่นะครับ สถานที่เฮาที่จะทำการแสดงมื้อแลง มื้ออื่น มื้อแลงสิเป็นซ้อมใหญ่นะครับพี่น้อง มื้อแลงสิซ้อมใหญ่ มื้ออื่นก็สิจวดจาดนะครับ เปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับ ปฐมฤกษ์ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ไซมอนนะครับ จาก USA สำหรับนะครับ มาลัยขวัญถุงน้องๆลูกๆนะครับ ขอบคุณสำหรับเนื้อ นะครับ เนื้อซอยจุนะครับ ที่เพิ่นมอบมาให้นะครับ ก็สิได้ปันกันนะครับ แผนกอาจารย์นักดนตรี แผนกทีมงานเวทีเครื่องเสียง แผนกแดนเซอร์ แผนกหมอลำนะครับ แบ่งๆ กันไปนะครับเนาะ ตามงบประมาณที่เพิ่นให้มานะครับ ขอบคุณหลายๆ อ้ายชายนะครับ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เบิดมื้อเท่าค่ำเฮาจะได้คลิปนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง 21 มื้ออื่นนี่มาพ้อกันนะครับ เปิดวงเปิดฤดูกาลหนูพานวิเศษศิลป์ครับผม